สำหรับคลิปนี้เมื่อครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปทำ quest นะครับเปลี่ยนอาชีพนะครับครั้งที่หกกันนะครับว่าเรานะครับต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนอะไรยังไงนะครับสำหรับตัวผมนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกก็ต้องครั้งแรกละตัวหนึ่งอะ <laughs> ไปมาครับ warp อย่างเดียวครับนะครับ warp อย่างเดียว ส่งเสร็จอ่าครั้งแรกนะครับเปลี่ยนหกนะครับไปส่งเศษเศษเพชรนะครับเห็นไหมครับทางซ้ายมือ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมมาจะติกนะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับสนับสนุนผมผ่านทิปมีก็ได้นะครับได้ที่ตรงนี้ครับหรือไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือข้างใต้แชทตัวรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับมั่นใจได้เถอะครับว่ามาถึงผมแน่นอนทุกช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผม ขออนุญาตนะครับรีเกมสักครู่นะครับเพราะว่ามันไม่เห็นเมาส์นะนะครับเออมันไม่เห็นเมาส์หลายๆคนนะครับมันบอกว่าผมทำคลิปไปแล้วเมาส์ไม่โผล่มานะครับเขาขี้เกียจหานะครับ <laughs> เมื่อกี้เมาส์ไม่เห็นครับเดี๋ยวขอรีเกมสักครู่นะครับ เมาส์มายังอ่ะเมาส์มาแล้วนะครับ ครั้งแรกเห็นไหมครับเมื่อทางซ้ายมือนะครับเขาจะให้เราส่งนะครับเศษเพชรหนึ่งหมื่นสองพันนะครับเม็ดให้นะครับ เพชรเราก็เตรียมไปแล้วนะครับ เราไม่ได้เตรียมไปแล้วหรอกนะครับเรามีเพชรที่เราไม่ได้ใช้เยอะครับผมแนะนำให้คุณนะครับเอาเพชรที่ล็อกตัวนี้ครับอ่าเพชรทางซ้ายมือนะครับที่เขาจะแจกมานะครับตัวนี้ครับผมมีประมาณสามหมื่นกว่า อ่ะไปครั้งแรกนะครับส่งเศษพลอย เศษเพชรครับไป ว้าไปส่งเศษพลอยครับ เอาชนะนะครับปีศาจแมวสามร้อยตัว ไปมันไป ไปแมปอันตรายเลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แมปอันตรายคนมันจะเยอะครับสามร้อยตัวค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับ ก็ไม่นานมากมันไม่เกินห้านาทีหรอกครับ ผมว่ากว่าเพื่อนๆนะครับจะมาหนึ่งร้อยสิบห้ากันก็น่าจะมีนะครับเศษพลอยอยู่นะครับในตลาดแต่ละตลาดก็ราคาตอนนี้ไม่แพงนะครับเศษพลอยเลทตอนนี้อยู่ราวๆ หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันเท่ากับห้าสิบบาทโดยประมาณนะครับ ปิดเลยครับ ก็เดี๋ยวฆ่าแมวนะครับสามร้อยตัว หลังจากที่เราฆ่าเสร็จเอ่อฆ่าแมวเสร็จแล้วนะครับสามร้อยตัวก็ยังไม่จบนะครับไปฆ่ากระรอกต่ออีเวนเอ้ย <laughs> มันให้ไปฆ่ากระรอกนะครับมาลงอีกสามร้อยตัวครับไป กระรอกนะครับก็มีที่ฟาร์มอยู่แต่ไม่รู้นะครับว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ เมื่อคนเยอะว่ะ ไปที่หน้าสองเนี่ย ไอ้สีฮาร่านะครับอยู่กระรอก เอาโซนนี้แล้วกัน คนเยอะอยู่นะครับคนเยอะอยู่ไปฆ่าแมวต่ออีกสามร้อยตัวครับ เฮ้ยเพื่อนเจอพี่กุลว่ะนะครับกระแทกพี่กุลสักทีไหม <laughs> เพื่อนเดี๋ยวกระแทกพี่กุลสักทีครับ ดูดิเขาจะตายไหม ผมมันตีไม่เข้าว่ะ ผมชิบหายแล้วคอมโบเนี่ย เพื่อนเลือดห้าหมื่นเลยอ่ะ ผมเมื่อแต่เข้าอยู่เมื่อครับแต่เลือดห้าหมื่นนี่ตีเข้าโอ้โหเรียบร้อยว่ะมันครับแตกว่ะมันพี่กุลที่รักทำไมที่รักแรงจังอ่ะพี่กุลพี่กุลพี่กุลโผล่เข้าไปโผล่เข้าไปมันโผล่เข้าไปมันโผล่เข้าไปมันถอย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 มันชิบหายแล้วมันครับไปทำ quest ต่อมันครับไปทำ quest ต่อไม่ไหวว่ะ <laughs> มันไม่ไหวว่ะเฮ้ยไม่ครับโอ้ยเรียบร้อยอย่าห้าวนะครับมันอยู่จอว่ะ <laughs> มันมันโกรธมันโกรธมันย้าย channel ก่อนครับมันโกรธมันโกรธ โอ้นะครับนี่หากูทำ quest หน่อยก็ไม่ได้พวกบ้านี่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนอาชีพก่อนค่อยกลับมาแก้แค้นนะครับ <laughs> อ่าเพื่อเสร็จแล้วนะครับก็ลอกสามร้อยตัว ไป ส่งมอบห้าร้อยผลึกเหล็กหลอมนะครับต่อไปก็เป็นการส่งมอบนะครับผลึกเหล็กหลอมอีกห้าร้อย ผลึกเหล็กหลอมนะครับเมื่อวานนะครับได้จากการนะครับที่เรานะครับตีนะครับสว่างไสวนะครับผมก็จะได้นะครับเศษพลอยมาด้วยนะครับเอ้ยได้ผลึกเหล็กหลอมมาด้วยครับ ตีเศษพลอยไว้นะครับ แล้วก็เอาชนะนะครับตัวนาคนะครับเอาตัวนาคอีกไปลุย อืมเรามีวาร์ปอยู่แล้วนะครับเพื่อนที่ประจำของเรานะครับตัวนาคอ่ะ <laughs> เมื่อผมอยู่ตัวนาคนะครับยันเปลี่ยนนะครับ เอ่อ เปลี่ยนหกเลยนะครับ เมื่อเราคิดสภาพเอานะครับว่าผมนะครับพลังขนาดเนี้ยนะครับ นะครับพลังผมนะครับจู่โจม ห้าพันห้าร้อย นะผมอยู่ตัวนาคนะครับคือได้ อี พี เยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นนาคกวางนะครับตัวอื่นทั้งหมดเลยยกเว้นจิ้งจอกนะครับคือผมจะได้นะครับตัวนาคเยอะที่สุดนะครับผมอยู่นะครับตัวนาคยันร้อยสิบห้าเลยเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ถามว่าเออผมจะอยู่นะครับยันเลเวลไหนได้คุณก็ลองดูพลังผมแล้วกันผมยังอยู่ตัวนาคอยู่เลยนะครับณวินาทีนี้นะครับอ่ะมาครับมาเก็บตัวนาคนะครับอีกสามร้อยเราส่งอะไรไปบ้างแล้วนะครับก็มีเศษพลอยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ผลึกหลอมอีกห้าร้อยเดี๋ยวจะรวบรวมมาให้เพื่อนอีกทีนึงนะครับตอนจบนะครับว่ามีอะไรบ้าง มาตัวหน้าอีกสามร้อยครับ หลังจากนะครับนาคสามร้อยตัวก็กวางนะครับอีกสามร้อยตัวนะครับ ก็คือน่าจะตีนะครับอีกพักใหญ่แหละผมว่ามองดูแล้วนะครับ <laughs> มากวางอีกสามร้อยตัวครับอู้นะครับมีธรรมะอยู่อ่ะ มันเปลี่ยนแนวก่อนเจอไหม นะครับไอ้พระรองอยู่อีกว่ะ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแบบธรรมดาก่อนนะครับขอฟาร์มอยู่ด้วยละกันแค่ทำ quest เท่านั้นครับ สามร้อยตัวนะครับไม่รู้จะโดนเขาก็ทื่อหรือเปล่าเรียบร้อยไหมครับโดนว่ะโอ้ทำ quest หน่อยก็ไม่ได้อีเวนเอ้ยนะครับ <laughs> ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยอ่าไหมครับขยับมาหน่อยกวางสามร้อยตัวครับ ชั่วโมงนี้นะครับตัวละครผมสู้ใครแทบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครเรานะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพื่อนผมใช้ของเก่ามายาวๆเลยนะครับ ก็เก็บไว้สามร้อยตัวครับ อ่ะต่อไปครับก็ ไปส่งนะครับวิญญาณสว่างไสวนะครับสองร้อย ไปครับ แล้วก็จระเข้อีกสามร้อยตัว แม่นะครับ วิญญาณสว่างไสวนะครับอีกสองร้อยแล้วก็มาตีจระเข้อีกเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปตี อะไรอีกสักสามร้อยนะครับ มันอะไรเนี่ยกูโดนอะไรใครฆ่านักหนาวะเนี่ยมันก็ถึงมาทำ quest นะเนี่ย <laughs> ไปครับไอ้เคอีกสามร้อยตัว อ่ะหลังจากตีจระเข้เสร็จสามร้อยตัวนะครับไปหาจี้ ไปหาจี้สื่อหยวนวี่ที่หุบเขาเสือนะครับเพื่อรับรู้ข่าวใหม่ แล้วมีข่าวอะไรอีกอะ เอาไหมครับใกล้ตายแล้วครับบอสนะครับเลือดสิบเอ็ดล้านนะครับหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับล่อไปประมาณเจ็ดนาทีได้นะครับ เลือดสิบเอ็ดล้านเลยนะ มันตายสักทีเถอะวะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีฟังก์ชันใหม่เปิดขึ้นมานะครับก็คือนะครับฮูภูเพลนะครับเพลิงไฟเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับวันที่เจ็ดสิบห้านะครับตัวนี้เพิ่งเด้งขึ้นมานะครับหลังจากที่เรานะครับมาทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ พอเราดูได้มีในบอสนะครับมีไหมมาบอสไม่มีว่ะนะครับ อ่าไม่มีนะครับ ลองออกไปข้างนอกก่อนสิ ว่านะครับจะมีบอสประจำวันในตัวนี้ให้เราตีป่ะ ไม่มีนะครับ ไปไหมครับฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับเขาจะทำอะไรต่ออีกเรื่องเยอะเหลือเกินนะครับ เพื่อนอยู่แค่นี้เองจะว้าหาพระแสงอะไรวะเนี่ย นำอาวุธนะครับเลเวลนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยสิบ หากเสริมพลังนะครับไม่ต่ำกว่าบวกเก้าที่เหมาะ ที่เหมาะใช้กับตัวเองนะครับจากกระเป๋าส่งมอบให้นะครับ เมื่อครับอันนี้แหละงานหยาบแล้วนะครับอันนี้แหละงานหยาบนะครับชิบหายแล้วนำอาวุธนะครับไม่ต่ำก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยสิบนะครับแล้วก็เสริมพลังบวกเก้า นะครับแต่ตรงอาวุธตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละอาชีพนะครับสามารถใช้อาวุธของคนอื่นได้หรือเปล่านะครับถ้าเอาชัวร์ผมก็แนะนำนะครับให้เป็นนะครับอาวุธของอาชีพตัวเองคือจบนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทดลองนะครับแต่ถ้าเพื่อนนะครับคนไหนนะครับมีอาวุธนะครับของอาชีพอื่นอยู่แล้วก็บวกเก้าไว้นะครับลองดูเออเผื่อจะส่งได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับแนะนำถ้าเกิดว่าจะทำเหมือนผมเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ทำนะครับของอาชีพตัวเองจบครับอาวุธร้อยสิบนะครับบวกเก้า ก่อนหน้านี้ผมเคยมีอยู่นะครับอาวุธร้อยสิบบวกเก้า เมื่อจะเป็นของอาชีพอื่นได้ไหมนะอาวุธ เสริมไม่ต่ำกว่าบวกเก้าที่เหมาะเอ่อที่เหมาะใช้กับตัวเองมันเหมาะใช้กับตัวเองเขาว่าตัวเองอาจจะเป็นอาวุธเราอะมันต้องเปิดกล่องแล้วมั้งวะ ไม่งานหยาบแล้ววะ ไม่ต่ำกว่าร้อยสิบ แต่เขาไม่ได้บอกเพื่อนว่านะครับเป็น ของเอ่อของสีทองหรือว่าของสีแดงแต่ว่าเพื่อนครับ เอาชัวร์ดีกว่าเมื่อเอาเป็นของสีแดงดีกว่าเดี๋ยวทำสีธรรมดามาส่งไม่ได้เพื่อนมันมันจะงานเข้า <laughs> เออเดี๋ยวมันจะงานเข้าเอานะครับ ถ้า อยากจะให้ตัวอื่นตีบวกให้นะเพื่อนๆก็ต้องหาเองจากกล่องนะครับหาเองจากกล่องเพื่อนเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูดิเดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็นะครับลองเปิดกล่องตรงนี้ก่อนลองหาดูครับอ่าอัปเกรดตรงนี้ครับเปลี่ยนด้วย ลองหาดูจากกล่องครับเผื่อจะได้ มันงานมาว่ะไอ้บวกเก้าไม่ยากครับบวกเก้าไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าผมมีการันตีแล้วนะครับการันตีแปดไปเก้าอยู่ครับเดี๋ยวจะลองใช้ไปกระโดด ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ขาย ก็อย่าลืมปิดนะครับอย่าลืมปิด เอามาเปิดกันใหม่ครับแต่ช่องน้อยไปหน่อยอ่ะมันจะช้ามันเดี๋ยวย่อยไอ้ไอ้นี่ก่อน ย่อยพวกนี้ครับ จะมีช่องเยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวลองตีบวกดูสักอันสองอันครับ โอ้โหมันจะตีบวกเองลำบากนะถ้าเกิดว่าเอาชัวร์นะครับผมแนะนำนะครับไปซื้อใบการันตีนะครับเออเก้าดีกว่าใบการันตีเก้าดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมีการันตีนะครับแปดไปเก้าอยู่ รู้สึกว่าแปดไปเก้าใบหนึ่งไม่กี่บาทนะครับใบหนึ่ง ไม่กี่บาทเองนะครับแต่ประเด็นคือต้องหาดาบร้อยสิบไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนนะครับหาดาบร้อยสิบนะครับของอาชีพตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าผมมีใบการันตีแปดไปเก้าอยู่ครับ ไหนวะ ได้มาจากกิจกรรมคราวที่แล้วนะครับ อยู่ใส นี่ครับอาวุธนะครับการันตีนะครับแปดไปเก้า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาอาวุธก่อนวะไหมครับจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย หลังจากนะครับไปขนขวายอยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะได้มานะครับโดนไปสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็คือนะครับผมนะครับไปเอายันการันตีนะครับบวกแปดมานะครับถ้าเกิดว่ากรณีบวกแปดถามว่ายากไหมมันไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาตีบวกเองนะครับหนึ่งพอเราคุณตีไม่ติดนะครับสมมติผมมี สองพัน เป้าคุณไปตีนะครับหมดไป สองพัน เป้าแล้วไม่ติดแล้วคุณต้องทำไงล่ะครับทีเนี้ยคุณก็ต้องนะครับไปซื้อยันการันตีมาอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่านะครับคุณนะครับจะโดนสองรอบเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเรื่องของตีบวกเก้านะครับแล้วแต่เพื่อนๆคุณจะวัดดวงเองหรือว่าไปเอาอย่างการันตีแต่ผมแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีนะครับชัวร์กว่านะครับเออการันตีชัวร์กว่าครับแต่ในกรณีของผมถ้าเกิดว่าของเพื่อนนะครับใครที่ทำกิจกรรมคราวที่แล้วมันจะมีกยันการันตีนะครับแปดไปเก้าอยู่ครับเนี่ยตัวนี้ครับห้า แปดไปเก้าตัวนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับใครที่ทำกิจกรรมก็สามารถนะครับไปการันตียันราชันบวกแปดได้ก็คือนะครับ ไปสร้างตัวเด็กสักตัวหนึ่งใน ไอ ดี เดียวกันอ่ะแล้วคุณก็หาดาบบวกเจ็ดนะครับโยนไปพอคุณดาบบวกเจ็ดโยนไปปั๊บยันการันตีบวกแปดขึ้นมาประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับเออมันจบกว่านะ ดีกว่าคุณนะครับมานั่งหวดเองแต่ไม่แน่บางคนอาจจะดวงดีก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ครับ แต่สำหรับผมนะครับผมเจ็บมาเยอะครับผมยอมเสียนะครับแบบนี้ดีกว่าคือจบนะครับ อ่านไหมครับดาบบวกเก้านะครับ ไปครับให้เขาไปดาบบวกเก้านะครับ ไปครับ ไปไหนต่ออีก นะครับเสียทุกอย่างเลยโอ้โหมันเยอะแยะเหลือเกินเฮ้ย หนึ่งหนึ่งเอ่อ ส่งมอบนะครับ หนึ่งพันล้านตำลึงไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรครับหนึ่งพันล้านตำลึงอ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่พอนะครับก็มีคลิปนะครับบอกแล้วเรื่องการปั๊มเงินตำลึงนะครับอ่าเรื่องการปั๊มเงินตำลึงนะ ไปนะครับไป ตี ไปวังเย็นทะเลเหนือข้ามวิญญาณน้ำแข็งนะครับไป ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะลำบากก็ตรงดาบบวกเก้านี่แหละ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าตัว อ่าเบอร์เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าตัวไป ยังอีก ไปฆ่านางรำอีกคุณพระช่วย <laughs> โอ้โหมาครับจัดการนางรำนะครับแต่เมื่อแต่ชอบอ่ะจัดการนางรำนะครับ <laughs> แต่นางรำตัวมันเยอะดีครับนางรำแป๊บเดียว ตัวเยอะครับ นางรำอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าตัวครับแม่นะครับวุ่นวายเหลือเกินมันจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยน channel ครับไปนางรำ นางรำตรงนี้ครับกองแถวนี้มันจะเยอะหน่อย นะครับแป๊บเดียว อ่าเพื่อเสร็จแล้วนะครับฆ่านางรำเสร็จแล้ว ไงต่ออีก มันก็อยู่ตรงนี้แหละจะไปไหนล่ะ เพื่อให้ฆ่านางรำต่ออีกสองร้อยแปดสิบตัวอีกเหรอ โอ้โหเรื่องเยอะเหลือเกินนะครับ มันต่ออีกสองร้อยแปดสิบตัวพะโถฆ่าตัวเดียวกันทำไมมึงไม่มาทีเดียวเลยวะโอ้ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะครับฆ่านางรำเสร็จแล้วนะไปไหนต่ออีก เฮ้ยฆ่านางรำที่เดิมอีกเหรอเนี่ย อีหยังวะ มาครับนี่ตีนางรำสามรอบคุณพระ โอ้โหทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย <laughs> คุณจะเปลี่ยนไหมเนี่ยโอ้โหนะครับดาบบวกเก้าเอ้ยนู่นนี่นั่นเอ้ยอู้บ้า มันจะจับนางรำกลับบ้านสักคนสิวะนะครับแม่ของชอบครอบครัวด้วยนะครับ <laughs> มันจะเสร็จแล้วนะครับดูที่มันจะให้ฆ่าอะไรอีก รอนางรำไปสามรอบ โอ้โหนางรำอีกรอบอีกเหรอ อะไรเนี่ยนางรำวังเย็นทะเลใต้ฆ่านักรบนะครับเลือดเหล็ก นักรบเลือดเหล็ก โอ้โหนะครับแม่งวุ่นวายจริงเลย <laughs> ไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ยนักรบเลือดแกง ตัวไหนวะเนี่ยนักรบเลือดเหล็ก นักรบเลือดเหล็ก อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้ครับโอ้โหแม่ครับ ผมว่าจะโดนสามสี่รอบกว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยเพื่ออยู่ในวังเย็นอีกพักใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับสองร้อยเก้าสิบตัวอุบ้า อ่ะนะครับหลังจากที่เราทำ quest นะครับทั้งหลายทั้งมวลมานะครับก็เป็นอันว่านะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เพื่อนนะครับส่งดาบบวกเก้าให้นะครับก็จะมี quest นู่นนี่นั่นนะครับก็ทำไปเรื่อยตี monster ตีบอสนะครับเราก็ได้เปลี่ยนหกแล้วครับนะครับเปลี่ยนอาชีพนะครับโผล่เข้าไปเรียบร้อยครับ รับรางวัลนะครับเปลี่ยนหกนะครับ skill นะครับก็จะมี skill ใหม่ขึ้นมานะครับส่วน skill ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่านะครับเราควรจะเอา skill อะไรยังไงตรงไหนดีนะครับตัวนี้ร้อยยี่สิบห้านี่ครับร้อยยี่สิบห้าส่วนตัวนี้ร้อยสิบห้านะครับสองตัวนี้นะครับร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวลองมาศึกษากันอีกทีนึงนะครับว่า skill ตัวไหนนะครับจะดีนะครับค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ของฟูยุทธก็ไม่มีอะไรครับเป็นไงครับเมื่อสำหรับนะครับคลิปเปลี่ยนอาชีพหลักๆเลยมันก็ไม่ยากนะครับเออหลักๆเลยไม่ยากนะครับ จะยากก็ตอนนะครับดาบบวกเก้าซะหน่อยนะครับจะยากแค่ตอนเปลี่ยนอาชีพเอ่อตีดาบบวกเก้าอย่างเดียวนะครับนี่ก็เป็นของนะครับทั้งหมดนะครับที่รวบรวมมาให้มีเศษพลอยพันสองผลึกเหล็กหลอมห้าร้อยนะครับวิญญาณสว่างสว่างสวายสองร้อยแล้วก็ค่าบอสนะครับเลือดสิบเอ็ดล้านดาบร้อยสิบบวกเก้าผมแนะนำนะครับตามอาชีพนะครับตามอาชีพนะ เป็นดาบนะครับเป็นดาบสีแดงนะผมแนะนำเป็นสีแดงนะครับ วิธีการตีบวกก็มีหลายๆแบบนะครับแล้วแต่เพื่อนเลยว่าเพื่อนนะครับอยากจะไปตีบวกแบบไหนอะไรยังไงนะครับมันมีหลายวิธีนะครับจะตีเองหรือว่านะครับจะใช้การันตีแต่ถ้าผมแนะนำใช้การันตีครับส่วนเงินตำลึงนะครับ หนึ่งพัน ล้านนะครับปั๊มได้สบายเงินตำลึงตรงนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนอาชีพก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับหลักๆก็คือของที่หามาเปลี่ยนนะยากครับแต่ที่เหลือนะครับก็คือตีมอนเรื่อยไปครับทำ quest ตีมอนนู่นนี่นั่นครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับได้ไม่มากก็น้อยถ้าชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลอะไรดีผมจะมาทำบอกเพื่อนกันอีกอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม